วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เราก็มาถอนรายได้อีกเช่นเคยนะครับ แอปนี้เนี่ย ห้าร้อย นะครับ เอ่อ ห้าแสน นะครับ พูดผิด ห้าแสน เหรียญจะถอนได้ สองร้อย บาทนะครับ ถ้า สองแสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ยจะถอนได้ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ผมมี ห้าแสน แล้วก็จะถอน สองร้อย บาทนะครับ เข้าธนาคารนะครับ ก็ไปที่ถอนเงิน สองร้อย บาทนะครับ อ่า เห็นด้วยในการยอมรับข้อตกลงนะครับ ตึ้ง ก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลขที่บัญชีตรงนี้เลยนะครับ หลังจากใส่เลขที่บัญชีเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดส่ง เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าการชำระเงินอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ไปดูประวัติเก่าๆนะครับ ก็อันนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดนะครับ รอบนี้เป็นการถอนรายได้ครั้งที่แปดนะครับ แปดครั้ง ครั้งละสองร้อยก็ หนึ่งพันหกร้อย บาททีเดียวนะครับ แอปนี้เนี่ยสมัครฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เนี่ยถอนเงินครั้งละสองร้อยนะครับ แปดครั้ง หนึ่งพันหกร้อย บาทเจ๋งไหมครับ ถ้าอยากเรียนรู้แอปนี้นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอด เอกสเต็ปซ่า นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แอดเพื่อนมาแล้วก็พิมพ์มาว่าสนใจงานออนไลน์ไม่ต้องลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ สวัสดีครับ